พี่น้องมาเบิ่งรถ 11 ปีนะครับ ผมได้เข้ามาใหม่นะครับ D-Max 4 ประตูตัวยกสูง มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ รถ 11 ปีแล้วนะครับผม มาเบิ่งนะครับ น็อตบ่มีแกะเลยพี่น้องนะครับ น็อตบ่มีแกะบ่มีไขเลย น็อตแก้มนะครับ บ่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับ เบิ่งน็อตฝากระโปรงนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เบิ่งนะครับ งามแฮงนะครับ กันความร้อนเดิมๆนะครับ รถ 10 กว่าปี ไฟตาใสๆแบบนี้เบิ่งนะครับ มีไฟเดย์ไลท์พร้อมนะครับ 4 ประตูยกสูง ผู้ใดหาอยู่นะครับผม ราคาบ่ถึง 400,000 พี่น้องนะครับ ได้เป็นตัวท็อปพร้อมนะครับ ล้อแม็กใหม่นะครับ ยางใหม่นะครับ ผมจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวยกสูง มาเบิ่งนะครับ ภายในนะครับ เปิดออกมาเนี่ยนะครับ เห็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าจากโรงงาน อันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 3000 ZPC พี่น้องนะ เบิ่งฝาเพดงเพดานนะครับ รถงามสะอาดสะอ้าน มาเบิ่งด้านหลังนี่เบิ่งนะครับ เบาะงามผมหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ รถสะอาด รถ 10 กว่าปีอยู่ 11 ปี แต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ยยังงามอยู่นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับผม เก็บสีเป็นบางจุดพี่น้องนะครับ รถงามเลยทรงนะครับ เปลี่ยนแต่ล้อนะครับ บ่ได้จัดทรงบ่ได้โหลดนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สอบถามเบิ่งนะครับ คันนี้ราคา 400,000 เอ้ย คันนี้ราคา 390,000 บาทนะครับ รถเป็นปี 2014 นะครับ 390,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ 087 955 2844 ภูมิเจริญ วังสามหมอครับ